บทที่ สามสิบเอ็ด ก้าวแรกในธุรกิจเครือข่าย เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า สมาชิกที่สมัครเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย จะประสบกับความล้มเหลวประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตัวเลขดังกล่าว มีสาเหตุมาจากสถานการณ์ต่างๆมากมาย แต่สาเหตุหลักซึ่งโดดเด่นกว่าสาเหตุอื่นๆก็คือ สมาชิกส่วนใหญ่เริ่มการดำเนินธุรกิจ หรือถูกชักชวนให้ดำเนินธุรกิจเครือข่าย โดยบุคคลที่ไม่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์ ไม่ได้ผ่านการอบรม หรืออีกนัยหนึ่งคือ ผู้ที่ไม่ใช่มืออาชีพในธุรกิจนี้ เมื่อผู้ที่ไม่ได้ผ่านการอบรม พยายามจะแนะนำสมาชิกใหม่ ให้ดำเนินธุรกิจ อะไรจะเกิดขึ้น คำตอบนั้นง่ายมากและชัดเจนก็คือ เราจะได้สมาชิกที่ไม่ได้รับการอบรมจำนวนมาก นักธุรกิจทุกคนทราบดีว่า การจะดำเนินธุรกิจให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนั้น เราจะต้องเรียนรู้จากใครสักคนที่ไหนสักแห่ง สมาชิกส่วนใหญ่ถูกแนะนำให้รู้จักกับธุรกิจเครือข่าย โดยญาติสนิทมิตรสหาย ซึ่งมีผลที่ดีมากในระยะยาว หากแต่เราควรจะได้ก้าวถอยหลัง และพิจารณารายละเอียดอย่างถี่ถ้วนด้วยตัวของเราเอง ถามตัวเองว่า เรายังคงต้องการสมัครเข้าบริษัทนี้อีกหรือไม่ หากผู้แนะนำนั้นไม่ใช่ญาติหรือเพื่อนของเรา ตัวบริษัท ตรวจสอบบริษัทให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ดำเนินธุรกิจมาแล้วกี่ปี สำนักงานใหญ่หน้าตาเป็นอย่างไร สามารถโยกย้ายได้ภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงหรือเปล่า พนักงานตอบคำถามได้อย่างคล่องแคล่ว หรืออึดอัด ต้องรอถามคนโน้นคนนี้ หรือไม่ แผนการตลาดเป็นอย่างไร สมาชิกเป็นผู้ได้รับผลตอบแทน หรือว่าบริษัทกักตุนกำไรเอาไว้เองหมด บริษัทยอมรับฟังความคิดเห็นของท่านในฐานะสมาชิกหรือไม่ มีความจริงใจหรือไม่ มีนโยบาย และกำลังดำเนินนโยบายในการดำเนินธุรกิจระยะยาวหรือเปล่า ประธานบริษัทมีจริยธรรมและจรรยาบรรณในการดำเนินธุรกิจหรือไม่ ดำเนินธุรกิจอย่างสง่าผ่าเผย หรือหลบๆซ่อนๆ ท่านสามารถเข้าถึงตัวผู้บริหารนั้นได้หรือไม่ ผู้บริหารมีตัวตนหรือไม่ ประธานบริษัท มีประวัติการบริหารธุรกิจอย่างไร มีฐานะอย่างไร เขาล้มลุกคลุกคลานมาตลอด หรือประสบความสำเร็จ ตัวสินค้า ตัวสินค้ามีความสำคัญต่อความสำเร็จของท่านอย่างยิ่งยวด หากท่านไม่มีสินค้าที่มีคุณภาพ จะไม่มีผู้ต้องการสินค้าของท่าน ท่านสามารถหาซื้อสินค้าชนิดเดียวกันจากห้างสรรพสินค้าอื่นๆหรือไม่ ด้วยราคาเพียงครึ่งเดียวหรือเปล่า ตัวท่านเองจะซื้อสินค้านี้หรือไม่ หากท่านไม่ได้รับผลตอบแทนจากแผนการตลาด ท่านมีความตื่นเต้นกับตัวผลิตภัณฑ์หรือไม่ ท่านสามารถอธิบายผลิตภัณฑ์แก่ลูกค้าด้วยความกระตือรือร้นหรือไม่ สินค้าของท่านสามารถให้ประโยชน์แก่ลูกค้า ซึ่งเขาไม่สามารถหาซื้อได้จากที่อื่นหรือเปล่า ผู้แนะนำ ผู้แนะนำท่านเข้าสู่ธุรกิจนี้ สามารถจะเป็นแรงช่วยเหลือ สนับสนุนท่านได้อย่างมากมายมโหฬาร โทรศัพท์หาเขา ทำความคุ้นเคยกันบ้าง เพราะหากเขาแนะนำท่านเข้าสู่ธุรกิจ ท่านต้องพูดคุยกับเขาแทบทุกวัน เป็นระยะเวลาอีกหลายปีเลยทีเดียว ท่านสามารถติดต่อเขาได้สะดวกอยู่หรือเปล่า พูดจากันรู้เรื่องหรือไม่ การอบรม การอบรมมีความสำคัญหลายประเด็น ท่านต้องศึกษาว่า บริษัทที่ท่านกำลังจะสมัครเข้าร่วมธุรกิจนั้น มีแนวทาง วิธีการ หรือหลักการอย่างไร ในการดำเนินธุรกิจของสมาชิกใหม่ หากบริษัทไม่มีระบบการอบรม ถามผู้ที่กำลังแนะนำท่านว่า เขามีแนวทางอย่างไร และหากผู้สนับสนุนของท่านไม่มีอีก ผมขอแนะนำให้ท่านได้พิจารณาบริษัทอื่นอย่างจริงจัง ธุรกิจเครือข่ายคือการถ่ายสำเนาผู้ที่ประสบความสำเร็จ ในธุรกิจนี้จำเป็นต้องมีระบบในการแนะนำผู้สมัครใหม่ ให้สามารถ ดำเนินงานได้อย่างชัดเจน หากตัวบริษัทไม่มีแนวทาง และหากผู้แนะนำท่าน ยังไม่มีแนวทางอีก ท่านจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร จากนั้น ศึกษาหลักสูตรการอบรม อุปกรณ์ส่งเสริมการขาย สิ่งพิมพ์ อุปกรณ์โสตทัศนูปกรณ์ วารสารของบริษัท ว่าสามารถช่วยเหลือ แนะแนว ให้ความรู้ สนับสนุนการดำเนินงานของท่านได้หรือไม่ หากมี ท่านยังคงต้องทำในส่วนของท่าน คือ เข้าอบรม ฟัง อ่าน ดู และทดลองปฏิบัติ ความมุ่งมั่น ผมพูดและเขียนเรื่องนี้มาในปริมาณมาก แต่อยากจะพูดให้ดังที่สุด ถึงนักธุรกิจเครือข่ายทุกๆคน ท่านจะไม่รวยในช่วงเวลาข้ามคืน หากมีใคร พยายามบอกท่านอย่างอื่น แสดงว่าเขาพูดเท็จ มีคนน้อยมากที่สามารถร่ำรวยได้ในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือน เป็นไปได้ แต่ยากและยากมากๆ สำหรับรายได้อย่างสม่ำเสมอ ผู้ที่จะร่ำรวยในธุรกิจนี้อย่างมั่นคง ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศทั่วโลก ต้องใช้เวลาเป็นแรมปีกันทั้งนั้น การก่อสร้างธุรกิจนี้ใช้เวลาในการชักจูงคนเข้าสู่ธุรกิจ และใช้เวลาในการพัฒนาเขาเหล่านั้นให้เป็นผู้กระจายสินค้า และใช้เวลาอีกมากมาย ในการพัฒนาเขาขึ้นสู่ผู้นำที่มีประสิทธิภาพ หากท่านเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทเครือข่าย ผมขอแนะนำให้ท่าน ได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้แก่ธุรกิจนี้ เป็นระยะเวลาอย่างน้อย หก เดือน แต่ตัวเลขที่เหมาะสมสำหรับผมจริงๆแล้วก็คือ สอง ปี บางท่านจะเริ่มได้กลิ่นอายของความสำเร็จ ภายในระยะเวลาเพียง สามถึงสี่ เดือน แต่การก่อตั้งบริษัทหรือธุรกิจที่มั่นคง ต้องใช้เวลาเป็นปี ท่านจะสามารถมีกำไรได้ ในระยะเวลาเพียงหนึ่งอาทิตย์ แต่รายได้ในระดับที่เรียกว่า ประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงนั้น ใช้เวลาเป็นปี เหมือนกับการเรียนรู้ทุกๆธุรกิจ ท่านต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ธุรกิจ ผู้สมัครใหม่มักเดินหลงทาง หลายๆคนคิดว่าธุรกิจนี้เป็นงานอดิเรก เพราะไม่มีการลงทุน ไม่มีข้อแม้ ไม่มีการสอบสัมภาษณ์ คัดเลือก และอื่นๆ หากท่านเริ่มธุรกิจนี้ด้วยความคิดที่ว่าท่านไม่ได้เสียอะไร สถิติของผมระบุว่าท่านจะล้มเหลว ท่านต้องดำเนินธุรกิจในลักษณะความคิดประหนึ่งว่า ท่านได้ลงทุนไปเป็นเงินอย่างน้อย หนึ่งล้านบาท และดำเนินงานในการบริหารงานในลักษณะเช่นเดียวกับการดำเนินธุรกิจทั่วๆไป ยิ่งท่านทุ่มเทมากเท่าใด ผลตอบแทนจะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ท่านได้พบกับสินค้าที่ท่านชอบ บริษัทที่มีผู้นำที่ดี ผู้แนะนำที่สามารถสนับสนุนท่านได้ แนวทางการอบรมและเครื่องมือต่างๆ ที่สามารถสนับสนุนท่านได้ และท่านมีความมุ่งมั่นและจะทุ่มเทให้กับธุรกิจเครือข่ายของท่าน เป็นระยะเวลา หก เดือนเต็ม อย่าโลภมากและคิดว่าจะแนะนำคนทั้งโลกเข้าสู่ธุรกิจนี้ แต่จงกำหนดเป้าหมายที่เป็นไปได้ น่าจะเป็นการพูดคุยและพยายามแนะนำคนเข้าสู่ธุรกิจสักอาทิตย์ละสองคน ลงท้ายด้วยการสปอนเซอร์ได้สัก หนึ่งถึงสอง คนในเดือนแรก ซึ่งนั่นหมายความว่าท่านอาจต้องพูดกับคนมากกว่าสองคนต่อสัปดาห์ ก่อนที่อัตราส่วนการประสบความสำเร็จของท่านจะพัฒนาดีขึ้น แล้วจึงค่อยปรับเป้าหมายของท่านให้มีระดับสูงขึ้น เมื่อท่านเริ่มมีความมั่นใจยิ่งขึ้น หากท่านมีความมุ่งมั่นในการจะประสบความสำเร็จ หากการยอมแพ้ไม่ใช่ทางเลือก หากท่านเดินหน้าเป็นอย่างเดียว ไม่มีคำว่าถอยหลัง หากท่านคิดว่าการย้ายภูเขาต้องเป็นไปได้ หากชัยชนะเป็นสิ่งสำคัญ และเป็นสิ่งเดียวที่ท่านจะยอมรับ ขอให้ท่านได้ทราบว่า ท่านสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายได้อย่างแน่นอน